สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณนี้เช้านี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าสัญญาณด่วนถึงคุณชีวิตคุณนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นค่ะนี่คือบทบาทใหม่ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะนี่คือนะคะสัญญาณด่วนที่มาสื่อให้คุณได้รับรู้ว่านับจากนี้ชีวิตของคุณบทบาทใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณคือเรื่องอะไรค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางคนจะได้งานใหม่ค่ะ เตรียมรับโอกาสใหม่ๆเตรียมรับโปรเจกต์ใหม่ได้เลยค่ะบางคนนะคะจะเป็นงานที่ท้าทายงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเพราะนี่คืออะไรคะนี่คือ Ace of Wands ธุรกิจการงานใหม่ๆนะคะสินค้าใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งมันจะเป็นสินค้าที่นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คุณเพราะนี่คือ Seven of Wands มันเป็นงานที่ท้าทายคุณเลือกเอาค่ะธุรกิจใหม่กับงานใหม่นี้มันจะสร้างชื่อเสียงมาให้คุณแบบที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าคุณจะมีชื่อเสียงได้ขนาดนี้นะคะอยู่ดีๆคุณก็ได้รับโปรเจกต์ใหม่งานใหม่นี้จะนำพาชื่อเสียงและโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณแบบถล่มทลายนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะสัญญาณด่วนที่มาส่งบอกคุณณช่วงเวลานี้และตอนนี้เวลานี้ให้คุณควรโฟกัสในเรื่องใดเป็นที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรเข้ามาสัญญาณด่วนนี้ให้คุณตระหนักเข้าใจเรื่องอะไรอีกคะโอ้ my god ขอบคุณค่ะบางคนออกจากงานเพราะมันขึ้นไพ่ The Fool ไพ่ใบแรกของสำรับการเกิด The Fool ขึ้นมาในเช้านี้วันนี้นี่คือชีวิตใหม่ของคุณคุณได้งานใหม่แน่นอนถ้าใครตกงานหรือได้ออกจากงานเพราะนี่คืออะไรคะงานใหม่หนึ่งไม้เท้า Eight of Wands แล้วก็ชีวิตใหม่ของคุณแต่ถ้าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์คุณจะมองหาโอกาสดีๆให้กับตัวเองโอกาสนั้นสร้างด้วยมือสองมือของคุณนี่แหละค่ะคุณจงรักตัวเองอิสรภาพในชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณที่เป็นราชการนะคะรับราชการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้นถ้าคุณเป็นราชการตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมรับนะคะโปรเจกต์หรือว่าโครงการใหม่ๆที่ผอ.คุณหรือถ้าคุณเป็นผอ.คุณก็จะมีโปรเจกต์เลื่อนขั้นวิทยาฐานะอะไรก็ตามแต่คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณทำตัว freedom นั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้วยังไงต่อคะชีวิตของคุณนับจากนี้ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นี่คือ The Empress ความสุขในชีวิตของคุณเริ่มต้นแล้วค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีสัญญาณด่วนตอนนี้เวลานี้ อยู่ดีๆ คุณก็ปุบปับรับโชคไม่เกิน 7 เดือนนี้ คุณจะได้มี baby นะคะ บางคนมี baby อยู่ในท้องแล้ว หรือบางคนกำลังจะได้แต่งงาน จะได้เจอการเดินทางหรืออะไรก็ตามแต่ หรือบางคนมีคู่รักอยู่แล้วนะคะ มีคู่รัก คู่รักจะขอคุณแต่งงาน คุณจะได้เป็นเจ้าสาวที่ได้สวมใส่ชุดสีขาวที่สวยงามนั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุมากแล้ว หมายถึงว่าลูกหลานของคุณจะสร้างความภาคภูมิใจให้คุณ คุณก็เป็นคุณแม่ คุณก็เป็นคุณยายที่มีความสุขที่ใครๆก็อิจฉาในวาสนาของคุณที่คุณมีลูกมีหลานที่ดีนั่นเองนะคะ นี่คือ The Empress และถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจการงานของคุณ คุณจะได้จับธุรกิจใหม่ๆที่มันท้าทายความสามารถของคุณ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่คุณไม่เคยจับมาก่อน คุณคิดอยากจะทำมาเนิ่นนานแล้ว แต่มันยังไม่ถึงเวลาสักที นับจากนี้คุณได้ปล่อยวาง และคุณได้รู้แล้วว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้จับธุรกิจนี้ของคุณสักทีนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ในนะคะ และที่สำคัญถ้าคุณเป็นผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้คุณรับผิดชอบหน้าที่การงานแบบหนักหน่วง ตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกเหนื่อยกับงานเหลือเกิน ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เหมือนคุณแบกภาระ คุณยอมเจ็บคนเดียว โดยที่คุณไม่อยากให้คนอื่นมารู้เรื่องภายในธุรกิจการงานของคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่ยอมทิ้งใครไว้ข้างหลังแต่ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณมีความสุขแล้วเหนื่อยนะคะ คุณเหนื่อยกับการทำงาน คุณอยากออกจากงาน คุณจะได้ออกจากงานค่ะนะคะ คุณกำลังมองหางานใหม่ๆ คุณจะได้งานใหม่ และเป็นงานที่ท้าทายสำหรับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย คุณผู้หญิง คุณได้ออกจากงาน ถ้าคุณอยากออกนะ แล้วคุณจะได้งานใหม่ทันทีต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนี่คือ The Star ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆ บางคนจะได้เจอคนรัก ได้เจอคนรักแน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้น The Star และมันขึ้น The Empress นะคะ คนรักของคุณจะเป็นคนรัก ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงที่สวยและถูกสเปคของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณอาจจะมองหาผู้ชายสักคน หรือว่าคุณไม่ต้องการรักใคร คุณกำลังจะเปิดธุรกิจการงานของคุณ การงานใหม่ๆ การงานใหม่ๆของคุณจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้เวลานี้คุณกำลังวางแผนทำธุรกิจ หากตอนนี้คุณกำลังวางแผนทำอะไร ทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างอยู่มันอาจจะหนักนิดนึง แต่มันจะผ่านวิกฤตไปได้ พอผ่านวิกฤตตัวนี้ไปได้ มันก็จะมีแต่ความราบรื่น มีแต่ความสุข แสงสว่างแห่งวันใหม่ สัญญาณด่วนที่จะมาบอกคุณว่าคุณเตรียมรับงานใหม่ๆนะคะ คุณจะได้งานใหม่ ถ้าคุณได้ออกจากงาน หรือว่าคุณคิดจะก่อตั้งบริษัทใหม่ คุณวางแผนเรียบร้อยแล้ว คุณได้จัดตั้งแล้ว บริษัทใหม่นี้เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้ว นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ The Chariot นะคะ เมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมาย แม้ว่าระหว่างทางมันจะมีความเหนื่อย ทุกอย่างไม่เหนื่อย ไม่มีเหงื่อ ไม่ได้เงินค่ะ เศรษฐีทุกๆคน แม้แต่การเป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็ต้องเหนื่อยแบกภาระไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็เหมือนกัน ให้โฟกัสที่เป้าหมาย The Chariot The Chariot หมายถึงว่าเมื่อคุณมีความพยายามความมุ่งมั่นอย่าใช้ความอ่อมความยมมาเป็นภาระให้ตัวเองรู้สึกหดหู่ เพราะตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังก้าวหน้า ความก้าวหน้าเข้ามาหาคุณแล้ว The Chariot นี่แหละค่ะตัวตนของคุณ ยิ่งคุณรักความก้าวหน้าเท่าไหร่ ความก้าวหน้าก็จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ บางคนจะได้เดินทางนะคะ คุณมีเป้าหมายในตัวเองหรือยังคะ ว่าในเดือนธันวาเนี่ย คุณจะต้องมีธุรกิจของคุณจะต้องเป็นอย่างไร หรือว่าคุณจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ คุณโฟกัสหรือยังคะ เศรษฐีหลายๆคนเขาจะต้องมีแผน A แผน B แผน C ถ้าแผนนี้หนทางนี้มันเดินแล้วมันสะดุด คุณก็เปลี่ยนหนทางใหม่แค่นั้นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ สาธุสาธุ The Emperor นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือความสุขของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงการเดินทางจะได้ให้คุณได้เจอกัน ถ้าใครยังไม่มีแฟนนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีแฟน คุณจะเจอคู่ที่ใช่ คู่ที่เหมาะสม เป็นคู่บุญคู่บารมีสำหรับคุณที่รอกันมาเนิ่นนานแล้ว คุณรอใครสักคนเพื่อมาเติมเต็ม ยังไงคุณก็เจอคนที่ใช่ค่ะ แต่คุณจะต้องเดินทาง ถ้าคุณอยู่ในบ้านเฉยๆ คุณจะต้องใช้แอป แต่ว่าถ้าคุณออกไปข้างนอกนะคะ ไปท่องเที่ยวเดินทาง คุณจะเจอคู่ที่ใช่ และคู่ที่ใช่นี้ไม่ใช่คู่ที่ใช่ธรรมดา แต่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณที่รอกันมาเนิ่นนานนั่นเอง แต่ถ้าคนที่เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะมันขึ้น The Fool บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วล่ะค่ะนะคะ และคู่สามีคู่ภรรยาของคุณก็อยู่ต่างประเทศ ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายความสุข แต่ถ้านะคะ บางคนแต่งงานกันเนิ่นนานแล้ว มีเบบีแล้วนะคะ หมายความว่าชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญเติบโตความมั่งคั่งร่ำรวย ร่ำรวยไม่พอ ชื่อเสียงเงินทองเข้ามาหาคุณแบบถล่มทลาย นี่คือสัญญาณด่วนที่คุณจะต้องเตรียมรับ แต่ถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆนะคะ คงจะไม่มีใครเข้ามาเปิดประตูเข้ามาหาคุณจริงไหมคะ คุณจะต้องออกไปข้างนอก ปล่อยตัวปล่อยใจให้ตัวเองได้รับอิสระ ชีวิตคุณมีชีวิตเดียว จงใช้ให้คุ้มค่า และจงใช้แบบมีสตินั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้คะนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทง ไม่แน่นะคะ คืนนี้คุณไปลอยกระทง คุณอาจจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณก็ได้ อยู่ดีๆ ไปเจอแจ็คพอต เจอสะดุดนะคะ เจอเศรษฐีพันล้าน นี่ค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เจอมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจเป็นระดับเจ้าสัว เพราะนี่คือ 10 เหรียญนะคะ แต่ถ้าตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของคุณ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก หรือเป็นใครก็ตาม เงินจะเข้ามาด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยสิ่งที่คุณลงมือทำนี่แหละค่ะ งานใหม่ธุรกิจใหม่ที่คุณกำลังลงมือลงแรงทำ มันกำลังส่งผลให้คุณได้รับ คุณเห็นไหมคะ โอ้ my god ทำไมดีอย่างนี้นะคะ แล้วคุณจะมีเงินแบบไม่มีที่สิ้นสุด คุณเห็นเลขเงินอยู่ในนี้ไหมคะ นี่คือเลขอะไรคะ คุณดูดีๆนะคะ จะมีเลขเงินอยู่ในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นการที่คุณจะกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่มั่งคั่งอย่างที่หาที่เปรียบไม่ได้นั่นเองนะคะ เรารู้ว่ามีเลข8แต่อย่างอื่นเราอ่านไม่ได้นะคะ ทุกคนคะ เราไม่ใช่นักใบ้แบบนั้นนะคะ และก็นี่คือธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูเป็นคู่ที่คู่บุญคู่บารมีหนุนซึ่งกันและกัน ยิ่งแต่งงานกัน ถ้าคุณได้แต่งงานกันแล้วนะคะตอนนี้เวลานี้คุณมีเป้าหมายในทิศทางเดียวกัน บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนนะคะ ได้เดินทางไปต่างประเทศ แล้วที่สำคัญเงินทองพวกนี้จะนำพาให้ครอบครัวของคุณมีความสุข คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีที่มีทาง ลูกหลานต่อยอด ลูกหลานเหลนหลนของคุณก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีต่อไปในอนาคตนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ judgment สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณรอคอย เห็นไหมคะ เมื่อจังหวะชีวิตเปลี่ยนจากที่คุณเคยหมดหวัง เคยเสียใจในเรื่องการงาน เคยท้อแท้กับโชคชะตาชีวิต อยู่ดีๆ ชีวิตคุณก็พลิกผัน จากหน้ามือเป็นหลังมือ คุณดูนี่คะ มันแตกต่างกันไหม จากคนที่ใส่เสื้อซอมซ่อ ทำงานหนักเป็นชาวไร่ชาวสวน ดีอยู่ดีๆ ก็เป็น The Emperor The Emperor หมายถึงว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจไม่รู้ว่ากี่ล้านกี่พันล้าน แต่คุณได้เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับวาสนาและความพยายามของคุณ เมื่อคุณมีความพยายามต่อให้คุณเรียนจบป.6 เจ้าสัว CP เขาก็เสื่อผืนหมอนใบ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาปักหลักเป็นแค่พ่อค้าขายพืชพันธุ์ธัญญาหาร เขาก็กลายเป็นเจ้าสัวได้ คุณเองก็กลายเป็นเจ้าสัวได้เหมือนกัน นี่คือจัดมิน สิ่งที่สัญญาณด่วนครั้งนี้เป็นสัญญาณด่วนจากเทวดาและนางฟ้าส่งมาถึงคุณนั่นเอง ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ ทุกคนด่วนในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อเสียงนะคะ คุณจะกลับมามีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งธุรกิจใหม่ของคุณ ถ้าคุณได้เปิดธุรกิจนะคะ ธุรกิจใหม่ของคุณนะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังกังวาน Six of Wands ใครๆก็ชื่นชมในชื่อเสียงการงานของคุณ และก็มีลูกค้าเข้ามาหาคุณมากหน้าหลายตา คุณได้รับความชื่นชมความยกย่อง บางคนจะได้โล่รางวัล ถ้าใครรับราชการนะคะ คุณจะได้รับโล่รางวัลบางสิ่งบางอย่าง ชัยชนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีคนมาชื่นชมในตัวคุณในความสามารถ ใครๆก็อยากดึงคุณไปร่วมงานด้วย นั่นเองเพราะความสามารถคุณเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นความคิดแบบ positive นั่นเองนะคะ มี IQ ที่ดี มี EQ ที่ดี มี PQ มี SQ อยู่ในตัว แล้วความสำเร็จจะไปในเสียตอนนี้ เวลานี้ ธุรกิจการงานใหม่ หรือว่าคุณเพิ่งเปิดบริษัท บริษัทของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ยุคศรีวิไลของคุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเตรียมตัว คุณเตรียมตัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณเห็นอะไรไหมคะ นี่คือเทวดาและนางฟ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือความสำเร็จของคุณการเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบสายฟ้าฟาด เห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะ ชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนเร็วแบบสายฟ้าฟาด ภายในเร็ววันนี้ หรือว่าค่ำคืนนี้ก็ได้ คุณอาจจะไปเจอใครบางคน ด้วยการไปสังสรรค์รื่นเริง แล้วก็ไปเจอนะคะ เจ้าของธุรกิจดูไบ หรืออะไรก็ตามแต่แน่นอนจะเป็นคนชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยก็ได้แต่เป็นมหาเศรษฐี ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จมีเป็นเจ้าของธุรกิจเรียบร้อยแล้ว บางคนไม่มีใคร คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เพราะ Temperance ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มันจะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็ว แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะมันขึ้นสายฟ้าฟาดแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Lover คุณจะเจอคู่รักแน่นอนค่ะ คู่รักจะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ไปเจอกันแค่แวบเดียวก็ใช่เลยคู่นี้เหรอ คนนี้เหรอ ฉันหาด้ายแดงมาจนเจอ บางคนไปเจอกันที่ทะเล บางคนไปเจอกันที่ต่างประเทศ บางคนเจอกันวันลอยกระทงคืนนี้ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ มันจะเจอกันด้วยความบังเอิญ ด้วยโชคชะตาถึงเวลานะคะ ถึงเวลาที่จะไม่พลัดพรากกันอีกต่อไปแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมารักกันเหมือน 14 อีกครั้ง เหมือน 16 อีกครั้ง นั่นเองนะคะ ถึงเวลาความสุขเข้ามา สัญญาณด่วนนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบสายฟ้าฟาด เราบอกไม่ได้นะคะ ว่าจะเกิดขึ้นกับคุณ ภายในวันไหน แต่มันจะเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นอยู่กับพลังงานสภาวะจิตใจของคุณนั่นเองนะคะ ไม่แน่อาจจะคืนนี้เลยก็ได้ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค เป็นคู่บุญคู่บารมีแล้วยังไม่พอ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคที่ยิ่งคบกัน ยิ่งนะคะ ดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาคล้ายๆกัน เมื่ออยู่ในช่วงวิกฤตคุณก็วิกฤตด้วยกัน แต่ถ้าเมื่ออยู่ความรุ่งโรจน์ยุคความรุ่งโรจน์ของคุณ คุณก็จะรุ่งโรจน์ด้วยกันนั่นเอง คุณจะมีเงินเก็บ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บถึงฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว คุณเห็นไหมคะ นี่คือรวยมั่งคั่งแล้วยังมีเงินเก็บเงินออมทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคุณ Seven of Pentacles นั่นเองแม้ว่าถ้าตอนนี้เวลานี้คุณยังเจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ยังไม่ใช่กับไพ่สำรับนี้อีกไม่นานสำรับนี้จะเป็นของคุณเมื่อคุณคิดว่าสำรับนี้เป็นของคุณนั่นเองและก็น้อมรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ energy ดีๆ จะส่งไปให้คุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุ 25 ปีขึ้นไป Knight of Swords คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความที่ไม่ยอมหักไม่ยอมงอ ขอให้คุณมีเป้าหมายอะยิ่งคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ แม้อุปสรรคปัญหาระหว่างทางนะคะ จะเจอหินลูกรังอะไร คุณก็ไม่เคยหวั่นกลัว เพราะคุณรู้ว่านะคะ อนาคตของครอบครัวของคุณที่อยู่ข้างหน้า มันช่างหอมหวานเหลือเกิน คุณต้องการประสบความสำเร็จให้ได้เร็ว ให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วที่สุด ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอายุ 25 ปีขึ้นไป คุณหวังว่าโอ๊ยลูกชายฉันจะประสบคุณเป็นห่วงลูกชายคุณ ลูกชายของคุณจะนำพาความสำเร็จมายื่นให้กับคุณ แม้ตอนนี้บางคนนะคะ ลูกชายคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหา แต่เชื่อเหอะว่าเขากำลังจะผ่านพ้นวิกฤตในชีวิต ธุรกิจการงานของเขาปล่อยเขาไปค่ะ เพราะตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณมีลูกชายอายุ 25 ปีขึ้นไป เป็นคนพูดตรงๆ เป็นคนพูดขวานผ่าซาก เป็นคนที่ฉลาด มีความแน่วแน่ในชีวิตนั่นแหละค่ะ เขากำลังจะนำพาความสุขความเจริญรุ่งเรือง เป็นเศรษฐีร้อยล้านเข้ามาสู่ชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god อะไรเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god โอ้ my god สาธุสาธุนี่คืออะไรคะ นี่คือ Nine of the Cup ชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณแบบถล่มทลาย Nine of the Cup หมายความว่านะคะ คุณจะมีรายได้เข้ามาหาคุณแบบทะลุทะลวง รายได้นี้เป็นรายได้ค่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้านะคะ ค่าขายที่ดินขายอะไรก็ตามแต่ที่เป็นรายได้ไม่ใช่เงินเดือน แล้วจะเข้ามาหาคุณเป็นหลักร้อยล้าน เป็นหลักพันล้าน เพราะอะไรเราถึงกล้าพูดแบบนี้ เวลามันเข้ามา มันจะเข้ามาหาคุณแบบถล่มทลาย มันเข้ามาแบบสายฟ้าฟาด เห็นไหมคะ 10 เหรียญ 9 เหรียญ 7 เหรียญ จนคุณจะต้องมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ ลูกชายของคุณ ถ้าคุณมีลูกชายที่โตนะคะ ลูกชายของคุณจะนำพานะคะ เงินทอง เงินทองนี้เป็นเงินทองมาด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความสามารถเขาเป็นคนฉลาดค่ะ ผู้ชาย Knight of Swords เป็นคนที่ไม่โกงใคร และไม่ชอบให้ใครโกงนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือ Knight of Swords นั่นเองนะคะ แล้วนี่คือ Nine of Pentacles หมายถึง 9 เหรียญ ความมั่งคั่งเป็นเศรษฐี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสดนะคะ คุณอาจจะเจอคนรักที่ใช่ แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนหญิงโสดนะคะ คุณเป็นแม่ม่ายก็ตาม ชีวิตการงานธุรกิจลูกคุณ คุณก็ตาม จะพบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิตแบบยั่งยืนต่อค่ะ โอ้ไพ่ดีมาก โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ คุณไม่เคยหวั่นกลัวอะไรทั้งสิ้น ขอให้ได้เงินมา คุณเป็นหนักก็เอาเบาก็สู้ สู้งานขายของทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณเป็นคนที่ถีบตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ความกระตือรือร้นไม่ยอมให้ตัวเอง สมมุติว่าคุณเกิดมาในฐานะที่ต่ำที่แบบเป็นแบบพ่อแม่ชาวนา คุณก็ดิ้นรนถีบตัวเองจนได้เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ได้ไงคะ เพราะมันขึ้น Strength หมายความว่าขนาดผู้ใหญ่สิงโตราชสีห์ยังให้ความเอ็นดูคุณเลยหมายความว่าผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูคุณเสมอ ไม่ว่าผู้ใหญ่นั้นจะมีเป็นผู้ใหญ่ด้วยคุณวุฒิหรือผู้ใหญ่ที่มากบารมี ก็ให้ความเอ็นดูในตัวคุณนั่นเองนะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณทำ นะคะ ผู้ใหญ่ในครั้งนี้อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและศรัทธาท่านนำพาให้คุณได้เจอคลิปนี้ คลิปนี้เราบอกเลยว่าไม่มีความบังเอิญ แต่มีความเป็นจริงสำหรับคุณเมื่อคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณน้อมรับสิ่งดีๆในคลิปนี้จะพุ่งไปหาคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปตรงไหน คุณก็มีความสุขเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณจะไปชายทะเลหรือไปท่องเที่ยวอะไรต่างๆ นี่คือสามเหรียญคุณจะได้รับผลประโยชน์จากหน้าที่การงานของคุณ สามเหลี่ยมคือการแบ่งสรรปันส่วนแบ่งผลกำไรในธุรกิจในองค์กรของคุณนั่นเอง บางคนนะคะจะได้เปอร์เซ็นต์จากการทำงานเปอร์เซ็นต์ในโปรเจกต์สมมุติว่าคุณรับโปรเจกต์มาก้อนหนึ่งคุณจะได้ 70% ของโปรเจกต์นั้น แล้วก็แบ่งอีก 30% ให้กับลูกน้องให้กับบริวารหรือให้กับเสียภาษีก็ได้ เพราะนี่คือผลประโยชน์เข้ามาหาคุณไม่ได้เต็มร้อยนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องแจกจ่ายแบ่งให้คนอื่น คนที่เป็นคู่ค้าหรือหุ้นส่วนคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสามเหรียญเราบอกเลยว่าใครเจอคลิปนี้ นี่คือสัญญาณด่วนความเป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ผู้มีบารมีมากส่งถึงคุณต่อค่ะ โอ้ my god ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสามไม้เท้า นับจากนี้คุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และนี่คือคุณอยากไปไหนอยากจะไปท่องเที่ยวอะไร คุณวางแผนชีวิต คุณอยากมีบ้านนะคะ อยู่ติดกับลำธารแม่น้ำแบบนี้ก็ตาม คุณจะได้มีเงินทรัพย์สินซื้อบ้านตามที่คุณปรารถนา ดีจังเลยอะทุกคน แม่หมออยากรับแบบนี้จังเลยอะ ไพ่นี้เป็นของใครแม่หมอขอน้อมรับด้วยคนนะคะทุกคน มันดีเหลือเกิน เนี่ยค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ คุณจะมีธุรกิจการงาน คุณจะมีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ภายใน 3 เดือนนี้ในปี 2568 นี้แหละค่ะ สิ่งที่คุณฝันมันจะเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างและมันจะเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่ความฝันนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความอบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง เส้นทางในชีวิต ไฟในชีวิตของคุณจุดติดอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ โอ้ดีมากทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ราชินี นะคะ ราชินีถือไม้เท้าทุ่งหญ้าสวรรณา คุณจะมีบริวารคับคั่ง คุณจะได้เดินทางนะคะ ออกงานหลายๆงานนะคะ คุณจะได้เข้าสังคมมากหน้าหลายตา ได้พบปะแลกเปลี่ยนคุณผู้ชายก็เหมือนกัน เพราะคุณผู้ชายอ่ะ คุณไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control คุณหรอกค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ไม่ชอบให้ใครมาสั่งคุณ แต่คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะรู้หน้าที่ของคุณ และถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นราชการ คุณจะมีความสุขในหน้าที่การงาน และคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และคุณจะได้เข้าสังคมแลกเปลี่ยนกับหน่วยงานต่างๆ นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ นับจากนี้คุณจะสวย คุณจะมีออร่า และได้เข้าสังคมมากขึ้น สิ่งไหนที่คุณได้ทำไปเห็นไหมคะ ความท้าทายใหม่ๆ งานใหม่ๆที่คุณจะได้ทำ มันจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็เป็นคนสวย เป็นคนมีความสามารถ แม้อยู่ในฝูงศัตรูคุณ ศัตรูก็ไม่กล้าทำร้ายคุณ เพราะอะไรคะ เพราะคุณเป็นคนที่นะคะ เรียนรู้และเข้าใจนิสัยศัตรูของคุณที่อยู่รอบข้างคุณนั่นเองนะคะ นี่คือราชินีถือไม้เท้าจากศัตรูกลายเป็นมิตรที่ดีแบบเชื่องเชื่องสำหรับคุณนั่นเองนะคะ โอ้ดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้ my god ต่อค่ะ ใครจะได้เป็นเจ้าของคลิปนี้ คลิปนี้มีหลายคนนะคะ ทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าของคลิปนี้ แต่จะขึ้นเร็วหรือช้า ก็ขึ้นอยู่กับบารมีของทุกคนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ชีวิตของคุณ Eight of Cups นับจากนี้คุณอยากทำอะไรนะคะ คุณจะได้ทำตามที่คุณปรารถนา ชีวิตของคุณได้ถูกปลดล็อกทุกสิ่ง ได้รับอิสรภาพทุกเรื่องราวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ คุณได้ละทิ้งสิ่งที่ถามว่าข้างหลังเนี่ย คุณรู้สึกเสียดายไหม คุณก็รู้สึกเสียดายนะคะ ทิ้งไปค่ะ ถ้าเป็นความรักแล้วรักเก่าๆก็คือรักเก่าๆ หรือถ้าคุณหมด passion อะไร คุณได้เดินออกมาเนิ่นนานแล้ว และนี่คือความสุข มันคือชีวิตของคุณนับจากนี้ จงใช้ชีวิตของคุณให้คุ้มค่า ชีวิตของคุณมีแค่ชีวิตเดียว และทุกวันนาฬิกาก็เดินไปทุกวัน เพราะฉะนั้นทุกเวลามีคุณค่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถทวงคืนเวลากลับมาได้ ที่สำคัญสุขภาพร่างกายต้องมาที่หนึ่งต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือ King of Pentacles นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายรวยรวยรวยนะคะรวยเหลือๆ คุณเป็นเจ้าสัว คุณเป็นนักการค้าการพาณิชย์ แล้วคุณก็เป็นผู้ชายที่ใจดี ใจดีมากๆ ถึงมากที่สุดนะคะ เป็นผู้บริหารที่ดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคุณจะได้เดินทาง ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป ถ้าคุณโสด คุณจะได้เจอผู้ชายที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่มาชอบพอคุณนะคะ มาเอ็นดูคุณ และคุณจะได้แต่งงานกระทันหันนะคะการแต่งงานเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกแต่งงานในช่วงปีไหน แต่คุณได้เป็นแม่ของลูกแน่นอน แต่ถ้านะคะคุณที่เข้ามาดูเป็นราชการนะคะ คุณจะได้เจอนะคะ สังคมใหม่ๆ ได้ออกงานใหม่ๆ ธุรกิจการงานของสามีคุณหรือของคุณก็ตามแต่คุณอาจจะมีธุรกิจที่สอง นอกจากเป็นราชการจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ การเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบมีความสุขนี่คือ King of Pentacle นั่นเองนะคะ ราชาถือเหรียญผู้มั่งคั่งร่ำรวยเป็นระดับเจ้าสัวหมื่นล้านพันล้าน ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้ เราบอกเลยว่า The best ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเห็นไพ่ดีขนาดนี้มาก่อน เปิดออกมาก็มีแต่ไพ่ดีๆ ไพ่ร้ายไม่มีสักใบนะคะ ถามว่าไพ่ร้ายมีไหมไม่มีค่ะ เพราะว่าอันนี้ความเหนื่อยกับงาน แต่คุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีไพ่ร้ายสักใบเลย ให้คลิปนี้ส่งไปให้ทุกคนได้รับ ให้เกิดขึ้นเร็ววันเหมือนสายฟ้าฟาด Temperance แบบนี้ ธุรกิจการงานของคุณก็เป็นธุรกิจร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนั่นเองนะคะ นี่คือ King of the Coin The Emperor The Empress นะคะ Queen of Wands ชีวิตของคุณมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ วันนี้นี่คือจุดเปลี่ยนสัญญาณด่วนสำคัญถึงคุณณช่วงวันนี้นะคะ ก่อนที่ค่ำคืนนี้จะเป็นวันลอยกระทง ขอให้ทุกคนมีความสุขฉับพลันทันใดเหมือนสายฟ้าฟาดนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ